ซึ่งแบบว่าการพัฒนาส่วนมากอะมาจาก
อร่อยเลย
ไม่ได้มาจากการการเรียนรู้นะมาจากประสบการณ์
อืมจริง
คือแบบบางทีอะการเรียนรู้มันไม่ได้สอนชีวิตจริงขนาดนั้นเลยทุกคนชีวิตจริงคือการใช้ชีวิตจริงๆอะ
หมายถึงเรียนในห้องเรียนใช่ไหม
อืมเรียนที่แบบหลักสูตรเรียนมาอะไรเงี้ยบางทีมันมันก็ไม่ได้ใช้อย่างนี้จบบริหารมานี่ก็ไม่ได้ใช้ความรู้บริหารที่เรียนมา
เออจริง จริง ใช้การแสดง
ใช่นี่ก็แบบเป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
วัตถุดิบเราพร้อมแล้วขั้นตอนแรกเราก็ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่กระเทียมรากผักชีแล้วก็คนอร์ซุปก้อนตามด้วยหมูบดลงไปต้มด้วยกันให้สุกเลยค่ะ นี่เลยนะคะ พอหมูสุกแล้วนะคะ เราก็เตรียมน้ำบ๊วยที่เราขยี้ไว้นะเม็ดบ๊วยที่เราขยี้ใส่ลงไปเลยค่ะทุกคนค่ะ โอ้ฉ่ำๆมากแล้วก็เอาเครื่องต่างๆที่เราเตรียมไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเห็ดหรือว่าผักชนิดต่างๆนะคะ เอ่อเย็นดีจะใช้เป็นดองนะคะ
ผักกาด
ก่อนที่จะเอามาใส่เย็นดีล้างก่อนนะ ความเค็มมันจะได้ลดลงนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาต้มให้มันเข้ากันอย่างนี้เลยค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟ
สวัสดีค่ะ มากินข้าวด้วยกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาทำเอ่อเป็นเมนูอะไรนะพี่โป
ต้มอะไรนะ
ต้มบ๊วยค่ะ
อืม
ใช่ไหมต้มหมูใส่บ๊วยนะคะอื้อหือวันนี้ก็กินข้าวแบบจอยๆเนาะทุกคนเนาะวันนี้ก็คือใช่แล้วก็ยำปลากระป๋องยำปลากระป๋องไอหยกทำเอง
อืม
ใช่ไหม
ใช่
อ๋อมันเปิดแค่กระป๋องแล้วก็มันก็เทไป
<laughs>
มันเปิดแค่กระป๋องแล้วมันก็เทไปนะคะ ทุกคนค่ะอ่ะแม่มากินข้าวนำกันแบบอร่อยอร่อยเดี๋ยวขอขอชิมก่อนแล้วกัน
อันเนี้ยเป็นครั้งแรกเลยที่หมี่หยกแบบเคยกิน
อืมก็ไม่เปรี้ยวนะอร่อย
ยันดีเคยกินไหม ยันดีเคยกินไหมอันเนี้ย ไม่เคยทำครั้งแรกเหมือนกัน
เคยทำเอง
พี่โปก็ครั้งแรก
ทำเองจะเปรี้ยวมาก
อื
อืมอันนี้อร่อยกว่าเยอะจริง
โอเคมันคือเป็นต้มบ๊วยใส่หมูสับด้วยทุกคน
มึงว่าพี่โปทำกับข้าวอร่อยปะ
อร่อยสำหรับฉันนะ
ไม่ยอใช่ไหม
อร่อยเหรอ
อืมกูก็ว่าอร่อยมึงมึงขอแต่งงานพี่โปไป
อืม คือถ้าเป็นฉันน่ะเป็นคนกินยากฉันเลยบอกไงว่าแบบว่าถ้ามันไม่อร่อยฉันก็จะบอกว่ามันไม่อร่อย
แต่นี้มันมีผักด้วยนะ
ก็ฉันกินหมูไง
อ๋ออืมจริง
<laughs>
อร่อยมากทุกคน แบบชื่นใจอ่ะ
ไม่แต่ฉันกินได้
มามากินข้าวน้ำกันจ้ะ
ผักกาดดองกินได้อยู่มั้ง
อืม ร้อนเวอร์
อืมมันเปรี้ยวอะ
อืม
เปรี้ยวบ๊วย ฉันน่ะเคยกินแต่แบบเนี้ย
ไม่เปรี้ยวนะรู้สึกว่าไม่เปรี้ยวจริง
ฉันฉันเคยกินแบบเนี้ยแต่ว่ามันใส่เป็นต้มต้มผักกาดดองใส่กระดูกหมูอ่ะ
อืม
อ่า
แกงจืด
อ่าเขาเรียกว่าแกงจืดเหรอ
อืม ทุกคนยินดีหิวมากขออนุญาตกินข้าวแบบมุมมามนะคะ เล่าประเด็นเลยไหมเราเล่าประเด็นอันนี้ไม่ได้นัดกันมาอีกแล้ว
อือฮึ
เดี๋ยวบอกกัน เราเล่าไหมมึงเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีใครรู้จักเราไงแต่ถ้า
อืม
ถ้าอนาคตมันจะเป็นยังไงแล้วเขากลับมาย้อนดูหรือเรากลับมาย้อนดูตัวเองเราก็จะได้รู้ไงว่าจุดเนี้ยเราแบบความรู้สึกเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เออจริง
อืม จริง ยังไงนะคะคลิปนี้ขอให้เป็นอนุสาวรีย์โอ้ยไม่ใช่ <laughs> อ่ะ
ขอให้เป็นหลักฐานยืนยันว่าครั้งหนึ่งก่อนที่เราจะดังนะทุกคน
ใช่ เราจะดังไหมอะดังไม่ดังไม่รู้อะอืมถ้ามาดูคลิปนี้ก็อาจจะแบบคลิปนี้จะไม่ลบเลยนะจริง
เราต้องทำสิ
เราคือจุดเริ่มต้นเราคือแบบนี้ อืมอืม บอกตรงเลยนะทุกคนอยู่จุดเนี้ยทุกคนค่ะอยู่จุดนี้บอกตรงเลยว่า
ไม่ง่าย
ไม่ได้ง่ายเลยนะอยากจะบอกตัวเองในอนาคตมากเลยว่าจุดเนี้ยคือแบบตอนเนี้ยมึงเข้มแข็งมากๆคือแบบโคตรเข้มแข็งมากอืม
เก่งกันมาก เราเก่งกันมากเว้ย
เพราะว่า ถ้าใครที่คิดจะเป็นแบบเนี้ยยินดีบอกเลยว่ามันไม่ได้มันไม่ได้เหนื่อยธรรมดาเข้าใจละคำที่คนอื่นเขาบอกว่า คือถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนตัวเองอยากจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นน่ะคือมันต้องแบบใช้ศักยภาพมากๆแล้วต้องใช้ความเสียสละทุกอย่าง เวลา ความคิดแล้วก็เสียสละทางด้าน แบบจากปกติอะเวลาว่างของเราอะเราอาจจะแบบนั่งดูอะไรแบบเรื่อยๆไปเปื่อยไถโทรศัพท์นี่เป็นคนชอบดูการ์ตูนดูซีรีส์คือตั้งแต่มาแบบ อย่างเงี้ยก็คือต้องเสียสละเวลาจากตรงนั้นเพื่อมาทำงานหรือว่ามาคิดงานเพื่อตื่นให้เช้าขึ้นเพื่อแบบว่ามาคิดงานนิดหน่อยอะไรอย่างนี้อืมใช่ก็คือแบบจุดนี้ก็คือแบบ ต้องเสียสละมากแล้วไม่รู้ว่าทำงานเหมือนไม่อารมณ์แบบไม่ไม่รู้เป้าหมายด้วยนะว่าคือคนจะชอบหรือเปล่าหรือว่าอย่างเงี้ยไม่ได้ตอนเนี้ยคือไม่ได้ทำให้คนแบบว่าจะมาชอบตัวเองในเวอร์ชั่นที่ไม่เป็นตัวเองนะตอนเนี้ยเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นตัวเองที่ให้คนอื่นมาชอบอืมใช่
มัน
จริงๆ
เริ่มต้นมันยากทุกคนแหละมันเริ่มต้นมันยากเสมอเว้ยมันแบบว่า
ไม่ได้ทำจริงๆไม่ได้ทำแค่เดือนสองเดือนเนาะ
ใช่ เราแบบว่าอยากจะแบบทำมันไปเรื่อยๆให้แบบว่าทุกคนได้เห็นว่าแบบว่าเอ้ยเราพยายามมากันจริงๆนะอะไรเงี้ยกว่าจะแบบถึงจุดนั้นอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าการเป็นตัวเองนี่แหละ
อืม
real ที่สุดแล้วแล้วก็มันจะเป็น feel ที่เปิดแอร์ไหม มันจะเป็น feel ที่เราแบบว่า ทำได้เรื่อยๆอ่ะเราจะไม่มีวันมาเบื่อหรือว่ามา fake ว่าแบบว่าเฮ้ยมึงแบบไม่อยากทำแล้วเพราะมันไม่ใช่ตัวเราอะอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเราอยากให้มันแบบว่าเป็นตัวเราจริงๆในในในอนาคตที่เราแบบว่ายังจะทำได้อะไรเงี้ย
ใช่ อืม
มันก็จะยังเป็นเราอยู่ทุกคนก็จะได้ชอบในความเป็นเราจริงๆอย่างเงี้ย
อร่อยเวอร์จริง ก็ถ้าตอนเนี้ย user หรือว่า
ดูก็
user ผิดอีกแล้วถ้าขายของก็ติดลูกค้า
อืม
ไลฟ์สดก็ติด user
ตอนนี้เราทำหลายอย่างมากเล่าหน่อยเราเรามีทำอะไรบ้าง
ใช่ ก็ทำแบบหลายอย่างมากเลยนะทุกคนคือมันกำลังเริ่มอ่ะแต่จุดคลิปนี้คือบอกเลยว่าที่เล่าให้ฟังอ่ะเป็นจุดที่แบบว่า
พี่โปรของ
เราเริ่มมากเริ่มจริง
นี่ที่เรื่องสั่ง
เราทำแบบ TikTok ทั้งขายเสื้อผ้า
อืม
ทั้งแบบทั้งแบบ
ไลฟ์
ไลฟ์สด
หาผู้ติดตาม
หาผู้ติดตามเพราะว่าเราอ่ะไม่เคยแบบได้มาทำแบบหาผู้ติดตามอย่างจริงจังแต่ก่อนก็คือชอบแต่ด้วยหน้าที่การงานที่แบบว่าต้องแบบต้องไปทำด้วยด้วยเวลาที่ไม่ได้มีเวลามาทำแต่ตอนเนี้ยก็โฟกัสแต่ไม่มีเงิน
อืม <laughs>
โฟกัสแต่ไม่มีเงิน
สปอนเซอร์เข้าได้นะคะ
ใช่ ถ้าสงสารหรืออยากให้แบบพวกเราเติบโตหรืออยากให้ทำอะไรก็บอกได้เลยนะเออคลิปนี้เศร้ามากกินข้าวแต่กินข้าวอร่อยทุกคนกินข้าวอร่อยทุกมื้อค่ะผู้สนับสนุนหลักก็คือพี่ปูนะคะเออสนุนสนับสนุนหลักในการแบบทำกับข้าวให้เราทุกมื้อเลยนะอร่อยเวอร์
ใช่แล้ว ใช่แล้วถ้าไม่มีพี่โปเราคงจะต้องกินมาม่าให้ทุกคนดูทุกวัน
อืม ต้องถามทุกคนแล้วแหละว่าชอบเราตอนกินข้าวหรือเปล่าหรือว่าเราเมาท์มอยยังไงสนุกไหมแต่อาจจะแบบพูดไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกนะ
ทุกคน
เย็นดี เย็นดีจะเป็นพูดมากอืม
คอมเมนต์มาบอกได้นะว่าแบบว่าอยากให้เราแบบว่าเอ๊ะมีแบบว่าเรื่องเล่าอะไรหรือแบบว่าไลฟ์เป็นแบบสไตล์แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยแนะนำได้เลยนะคะทุกคนค่ะติเตียนกันได้วิจารณ์กันได้นะคะ
อืม อืม ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยเนาะ
อืม
หรือว่าไปกดติดตามเราใน
ใช่แล้ว
TikTok ก็ได้นะเราไม่รู้ว่าใน TikTok หรือในช่องทางไหนที่เราจะดังนะจริง
อืมมันต้องมีสักคลิปแหละ
พูดถึงเรื่อง energy บ้างไหมทุกวันเหมือนต้องไปชาร์จแบตเรื่อง
โห
energy มา
ได้อย่างมีหยกอย่างเงี้ยทุกคนหยกเป็นคนที่แบบว่าตอนเช้ามาจะเป็นคนแบบ
อืม
energy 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 นะอะไรเงี้ยจะบอกกับเย็นดีตลอดแล้วแบบพออยู่ในไลฟ์หรืออยู่ในไหนอะเราแบบเป็นอีกร่างหนึ่งเลยนะเราจะเป็น feel แบบตลกก็คือแบบว่า alert ไปเลยอะไรเงี้ย
แต่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ไม่ใช่ตัวตนของเรานะ
ใช่มันคือตัวตนของเราแต่ว่าพอไลฟ์เสร็จเออพอไลฟ์เสร็จอะไรเงี้ยเหมือนเราใช้พลังไป
อันนั้นอ่ะ ใช่ ก็ไม่ได้เฟกอืม ใช่มันก็เลยแบบ
เยอะ
drop ไปนิดนึง
มันก็เหมือนแบบแบตเตอรี่อะทุกคนมันก็จะแบบฮวบลงแล้วหนูอาจจะเป็นคนที่เป็น feel แบบว่าเย็นดีขอนอนแป๊บนึงนะ <laughs> แต่เย็นดีจะเป็นคนที่นอนไม่ได้เย็นดีถ้านอนปุ๊บเย็นดีจะตื่นยากจะเป็น feel แบบว่าขี้เกียจอะ
อืม คือจบเลย
อืมแต่อันนี้คือแบบว่าขอชาร์จขอชาร์จด้วยการนอนอะไรเงี้ยเออแล้วก็แบบว่ามาไลฟ์ใหม่อะไรเงี้ยถ้าเวลาไลฟ์ก็คือต้องแบบเออต้อง
จบเลย
energy นะต้องแบบว่าเราต้องแบบว่าให้คนดูสนุกอะไรเงี้ยอยากให้แบบ
อืม
อยากให้ผู้คนที่มาดูคลิปเราแล้วเขาไม่เครียดอะไรเงี้ยเป็นเขาเองที่เครียดแทน <laughs> ประมาณนั้น
จริงจริงมีแต่คนดันเมนว่าดูไลฟ์แล้วเครียดเอง
แต่ใช่ แต่ user ส่วนมากที่แบบว่ามาเล่นตอนเราแบบหาผู้ติดตามอะไรเงี้ยทุกคนทุกคนก็คือแบบว่าเออปล่อยปล่อยให้หน้าที่ปวดหัวเป็นหน้าที่ของ user อะไรเงี้ย
เราคงจะเป็นคนที่ตลกตลกหรือเปล่าอะตลกแต่ไม่ตลอดหรือตลอดหรือว่าตลกเอ้ยอะไรวะเนี่ยตลกจริงๆ
อืม เพราะอะไร
อาจจะฮุกเสี่ยวอยู่บ้างทุกคนอืมก็คงจะเป็นตอนกินข้าวก็คงจะไม่เต้นแบบฮึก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 อะไรอย่างนี้ตลอดเวลา อืม ใช่
อืมอย่าอย่า
<laughs> แต่ไอหยกอะมันอยู่เฉยๆมันก็เต้นนะทุกคนจริง
ไม่ไม่อยากให้นิ่งไงไม่ไม่อยากให้มันห้องมันแบบเงียบอะทุกคน
เออ อืม
หรือแบบมันช็อตอะไรอย่างเงี้ย
ไม่จังหวะคือไม่ได้อัดไม่ได้ถ่ายอะไรมันก็เต้น อยู่หน้ากระจกเฉยๆเห็นมองตัวเองเต้น ทุกคน อืมอ่ะ
ฉันคงจะหลงรักการเต้นแล้วล่ะ
ใช่
ข้าวเหนียว
อ่ะ อืมไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูกินข้าวเหนียว นี่ พูดถึงใน part แบบการพัฒนาตัวเอง part นี้เราขอเข้าสู่โหมดจริงจังเลยดีกว่าเนาะตั้งแต่มึงโตจนแบบ ตั้งแต่มึงเด็กจนโตอย่างเงี้ย มึงรู้สึกว่าตัวมึงอ่ะได้พัฒนาแบบ แบบยังไงอะไรอย่างเงี้ย เทคนิคการพัฒนาของตัวมึงเองอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องไหนอะเรื่องเรียนเหรอเรื่องใช้ชีวิตทั่วไปอย่างเงี้ยเหรอ
อืม ใช้ชีวิตทั่วไปให้มึงเติบโตเลย
โอ้ยากอะทุกคนมันมีหลายเรื่องซึ่งแบบว่าการพัฒนาส่วนมากอะมาจาก
หลายเรื่อง
ไม่ได้มาจากการการเรียนรู้นะมาจากประสบการณ์
อืมจริง
คือแบบบางทีอะการเรียนรู้มันไม่ได้สอนชีวิตจริงขนาดนั้นเลยทุกคนชีวิตจริงคือการใช้ชีวิตจริง
หมายถึงเรียนในห้องเรียนใช่ไหม
ๆอืมเรียนที่แบบหลักสูตรเรียนมาอะไรเงี้ยบางทีมันมันก็ไม่ได้ใช้อย่างนี้จบบริหารมานี่ก็ไม่ได้ใช้ความรู้บริหารที่เรียนมาเนี่ย
เออจริง ใช้การแสดง
ใช่นี่ก็แบบเป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ากว่าเราจะรู้ตัวมันมันก็ค่อนข้างช้าอะไรเงี้ยมันเลยแบบทำให้ในตอนที่หางานวงการบันเทิงอะไรเงี้ยมันแบบมันก็คู่แข่งสูงมากอะไรเงี้ย
อืม ใช่โอกาสจะเยอะใช่ไหม เออจริงถ้าทำตั้งแต่อายุรู้ตัวตั้งแต่อายุตอนสักแบบสิบหกอย่างเงี้ย
อืมถ้าโอกาสเยอะ อืมอืม
มึงได้เลยนะจริง
น่าน่าจะได้ไปต่อในวงการนี้
เพราะว่าตัวมึงเองอ่ะ คือแบบถ้าพูดถึงในเรื่องหน้าตาอะไรอย่างเงี้ย มึงยังเป็นคนที่แบบหน้าตาน่ารักตั้งแต่เด็กอะไรอย่างงี้ โอ้ยมันละหนึ่งจริง ทุกคนไอโยมันเป็นคนที่หน้าตาแบบประมาณแบบนี้ตั้งแต่เด็กผิวพรรณมันก็จะแบบว่าไม่ได้ดำนะ แต่อย่างเย็นเดียก็คือจะแบบผ่านมาแบบสมรภูมิเยอะอะไรอย่างนี้นิดนึง
ทุกคนที่มันเปิดรูปให้ดูแล้วตอนที่แบบว่ายังไม่แบบจัดฟันหรือแบบอะไรเงี้ยโหเย็นดีในเวอร์ชัน original เป็นอะไรที่แบบหืม
<laughs>
อึ้งกรรมการอึ้งไปหนึ่งแมตช์อยู่เหมือนกันทุกคน
ไม่เคยเห็นจริงๆงงมาก
แต่แต่พอย้อนไปดูรูปตอนมหาลัยอ่ะกูกลับคิดว่าแบบว่าเฮ้ยเรียนดีแบบทำไมหน้าแบบเหมือนเดิมอะไรเงี้ยแต่แบบว่ากลายเป็นตอนนี้มึงสวยมากเลยอ่ะกลายเป็นตอนนี้มึงแบบ
เออ
มึงสวยมากๆกว่าตอนนั้นเลยแต่ตอนนั้นกูก็มองว่ามึงสวยอยู่แล้วอะ
อืม
แต่แต่แบบว่าพอไปดูรูปปุ๊บเออมึงไม่สวยว่ะ คือตอนนี้สวยกว่า
อืม
ตอนนี้ก็สวยเลย
กูก็ยังงงเหมือนกันว่ากูผ่านมันมาได้ไง จริง
เล่านี้ไปหลักฟันมา
ไม่การพัฒนาตัวเองจบแล้วเหรอแค่นี้เหรอ
ฉันจบละของฉันก็เกิดจากประสบการณ์
ไม่อย่าง มาแบบตื่นนอนมาอะไรอย่างเงี้ย มีการแบบอ่านหนังสือเพื่อพัฒนาตัวเองมั้ง
ไม่มี ไม่ทำ เป็นคน
ไลฟ์สไตล์ชีวิตมึงเป็นยังไงอ่ะมึงเล่าก่อน
ไลฟ์สไตล์เหรอ ไม่ ถ้ามันไหนไม่มีงานไม่ทำอะไรเลย ก็นั่งหางานทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
เออว่ะจริง จริงกูยังว่ามึงเป็นเป็นคนที่แบบว่า เอ้ยสายงานที่ก่อนที่มีอยู่อะจะมาทำกับเยนดีนะก็คือมันเป็นคนที่แบบ energy เยอะต้องพูดเลยว่า energy เยอะคือแบบมึงจะขยันหางานอะไรขนาดนั้นเพราะงานมันเป็นฟรีแลนซ์ทุกคน
อืม
มันทำมามันทำฟรีแลนซ์เกือบสองปีเต็มอืม
สองปีอืม
feel แบบงานฟรีแลนซ์แล้วแบบเป็นงานแบบพวก entertain แสดงหนังบ้างถ่ายโฆษณาบ้าง
รีวิวสินค้า
รีวิวสินค้าบ้างอะไรอย่างเงี้ย งานอย่างเงี้ยทุกคนอย่าคิดว่ามันง่ายนะถ้ามันไม่มีผู้ช่วยอ่ะเหมือนแบบ
ทำคนเดียวอะ
มึงแต่งหน้าเองแต่งตัวเองคิดแบบเองตัดเองแป๊บนึงกูพิมพ์แป๊บนะกูหาแบบ
อืม
<laughs> กูหา user ที่แบบมาเป็นกำลังใจให้แป๊บนะหรือว่าคอยดันตัวเองคอยผลักดันตัวเองอย่างเงี้ยคือมึงโคตรแบบต้องแบบเหมือนตื่นนอนมามึงต้องแบบมานั่งคิดอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมี trick ดิวะจริง
ไม่มีค่ะ
อ๋อหรือว่ามึงแบบว่ากูสังเกตนะคือมึงจะเป็นคนที่เลื่อนโทรศัพท์ไปแล้วก็คือถ้าเจองานไหนที่แบบรู้สึกว่าเป็นของตัวเองอย่างเงี้ยมึงก็จะแบบลงเลย
ไม่มี ถึงจะส่งถึงจะส่งใช่ถ้าบางงานที่รู้สึกว่าแบบไม่ใช่อะไรเงี้ยก็ไม่ทำเพราะ
อืม แสดงว่ามึงได้งานแบบฟุก
เออเพราะไม่ได้ส่งทุกงานด้วยนะคนอื่นอ่ะส่งเป็นร้อยงานเนี่ยแต่ฉันคือส่งแค่งานที่ตัวเองชอบแล้วเธอคิดดูดิว่ามันก็ตัดโอกาสของของตัวเองไปอีกอย่างเงี้ย
ๆเออ งานเยอะมาก
แต่ฉันเหนื่อยแล้วฉันไม่อยากแข่งกับใครแล้วฉันอยากมาแบบ
อืม
ทำ YouTube กับเพื่อนมากกว่า
อืม
ฉันเหนื่อยละ ฉันไม่อยากเป็นไอดอลละฉันเป็นไอดอลก็พอ
อืมมันน่าเหนื่อยจริงนะมันก็เหนื่อยจริงอ่ะเพราะว่า เหมือนตื่นมาวันหนึ่งยังไม่รู้เลยว่าทำทำจะต้องทำอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า สำหรับเยนเดียเยนดีคิดว่าไลฟ์สไตล์ที่แบบว่า ถ้าความสบายเนาะของอายุเราตอนเนี้ยถ้าเด็กหรือว่าผู้ใหญ่ฟังตอนเนี้ยถ้าเราพูดผิดพูดถูกก็ต้องขออภัยจริง แต่ถ้าอย่างตอนเนี้ยอย่างเย็นดีอายุยี่สิบห้าไหมทุกคนเรียนจบมาใหม่ๆอ่ะคือมันเหมือนแบบ เท่าที่ทำงานมานะรู้สึกว่าการทำงานที่เป็นพนักงานประจำมันก็ดีนะตื่นมามึงไม่ต้องคิดอะไรอ่ะแต่ว่ามึงตื่นมาล้างหน้าแปรงฟันกินข้าวใช้ชีวิตแล้วก็ไปทำงานอย่างเงี้ยแต่มันจะอยู่ในมูดที่แบบไม่มีความสุขเพราะว่าอะไรความสุขกับงานที่เราทำบางทีอ่ะเราอาจจะมีความสุขกับงานนะทุกคนหน้างานแบบเวลาจับเวลาอย่างเงี้ย
อืม
อย่างบางคนอะอย่างเราอะเคยทำเซเว่นอย่างเงี้ย งานเซเว่นอะถามว่ามันเหนื่อยไหมมันงานทุกงานมันมีความหน้าที่เหนื่อยของมันแต่มันจะเหนื่อยกับคนเพื่อนร่วมงานหรือว่าลูกค้าอะไรนิดหน่อยแต่ลูกค้ามันเป็นอะไรที่เราต้องรับมืออยู่แล้วไง
อืม
สำหรับกูกูรู้สึกว่าไม่ไม่ค่อยเหนื่อยกับเอ่อ ไม่ค่อยเหนื่อยกับเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ค่อยเหนื่อยกับลูกค้าหรือว่างานสักเท่าไหร่นะแต่งานหลังๆอะเริ่มเยอะแล้วตอนที่เราทำอะเอออันนั้นก็ยอมรับจริงว่าเหนื่อยอืม
อือหือ มันเป็นงานเล็กๆจุกจิกจุกจิกอ่ะ
แต่เหนื่อยกับคนมากกว่าคนที่แบบเขาเป็นประเภทเขาจะเรียกว่าอะไรวะคือแม่งต้องคอยจับผิดเราตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบรู้สึกแบบเฮ้ยมันไม่อยากไปทำงานเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยหันมา
อืมอือหือ
อันเนี้ยขออนุญาตนะ เพราะว่าทำทั้ง part ที่เป็นพนักงานประจำแล้วก็ part ที่เป็นแบบว่าของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยยันนี้ก็เลยหันมาทำเป็นของตัวเองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมทุกคน ก็พอมาทำเป็นของตัวเอง แกฉันบอกเลย
อืม
เหมือนมึงไงมึง มึงอาจจะแบบ
เครียดกว่าเดิมเงี้ยเหรอ
เออ ไม่ไม่มันไม่ใช่เครียดกว่าเดิม มันเป็นการที่กดดัน
มันเป็น feel ใช้ความคิดเยอะ
อืมมันเป็น
อืม
feel ที่กดดันตัวเองจนมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
อืมเพราะเนี่ยจะเป็นคนบอกให้มันแบบมึงอย่าคิดมากนะบางเรื่องมึงเลิกคิดก็ได้
อืม เออ แล้วมึงแบบ มึงไม่คิดมากได้ไงวะ กูถามนะ คืองานของมึงอะน่าเครียดกว่ากูอีกจริง
กูก็คิด กูก็คิดแต่คิดแค่แบบว่าในเวลาที่เราแบบว่าโอเคเราจะ manage เวลาไว้เหมือนที่กูจัดแผนให้อะเออว่าแบบโอเคช่วงเนี้ยคือช่วงเราหางานนะเราจะหางานแค่เวลานี้ถึงเวลานี้ช่วงนี้คือเวลาพักผ่อนนะ
อืมอืม อืม อ๋อ แต่กูรู้ละ งานของมึงกับงานของกูมันแตกต่างกันยังไง
อ่ามันมันมันไม่เหมือนกัน
อืม มันมีความไม่เหมือนกัน
หรือว่าแบบแต่ใน part งานของกูมันไม่ได้กดดันแล้วไงมันกลายเป็นแบบว่าฟรีแลนซ์ก็คือแบบว่าเราทำงานนี้จบมันก็จบทุกคนมันไม่มันไม่ต้องมาแบบว่าคิดต่อ
อืม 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 ใช่
ประมาณนั้น
แต่อย่างงานงานของมึงเปรียบเสมือนงานประจำแต่ว่ายัง ยังไปทำงานกับคนอื่นร่วมกับคนอื่นอยู่อะไรอย่างนี้เนาะถ้าพูดถึงอ่ะ
อืมแต่ต้องทำงานร่วมกับคนอื่นได้นะ
ใช่คือจบงานได้เงิน อ่า แล้วเราหางานใหม่อย่างเงี้ย อืมแต่เราทำงานในที่
อืม
part ที่แบบว่า เราอยากจะทำในวันนั้น เออ มันรู้สึกเหมือนมีความท้าทายอะไรอย่างนี้เนาะงานของมึงอ่ะ
มันจะไม่เบื่อเพราะว่าเป็นคนขี้เบื่อเลยต้องแบบ
ใช่ เพราะว่ามันไปทุกที่เลยค่ะทุกคน
เจองานใหม่ตลอดใช่เจอต้องเจองานใหม่ตลอดเวลาอะไรเงี้ย
feel แบบปริมณฑลในกรุงเทพมันไปทุกที่ค่ะ
อืม
ตื่นตีสี่ตีห้ามันก็ไปค่ะ
ใช่
มันก็ต้องไปอย่างนี้
เพื่อเดินทางเพราะว่าต้องเดินทางเองต่อรถเป็นสิบต่ออะทุกคนคิดดูดิ
เออ เออ จริงนะ จริงนะ ทุกคนบอกเลยจริงๆ มีหยกในเวอร์ชั่นนั้นจริงๆ
สู้ชีวิตนะ
อืม ก็คือใน part ของมึงอ่ะ คือแบบมันเป็นฟรีแลนซ์แบบรับงานแล้วจบได้เงินอย่างนี้ใช่ไหมใน
อืม
part ของกูเป็นแม่ค้า
อือหือ
เป็นแม่ค้ารับหิ้วมาก่อนนะคะ รับหิ้วแถวประตูน้ำอะไรอย่างเงี้ยแพลตินัมอะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นเรื่องของยอดขายมึง กูต้องมีทั้ง energy ถึงบอกว่ากูคงมีความเครียดสูง เพราะว่าเหมือนกูไปทำนะ ตอนนี้กูทำมันอยู่นะ แต่มันไม่เกิดรายได้ขึ้นมามึง พอลูกค้าไม่ซื้ออย่างเงี้ยกูก็ไม่เกิดรายได้มันก็เลยเครียดไงมึง
อืม อือหือ
มันไม่เหมือนทำแบบทำข้ามเวลา มึงมันเป็นอีก part นึง วันหนึ่งฟุกก็คือกูได้เยอะ วันหนึ่งฟุกกูได้น้อย มันเป็นอย่างนี้เลยเว้ยชีวิตแม่ค้าจริง เชื่อว่าถ้าใครที่เป็นเอ่อแม่ค้าหรือว่าพ่อค้าอยู่ที่ฟังตอนนี้อยู่นะ ก็คือจะอาจจะแบบมีความเข้าใจอย่างดีจริงๆว่าพ่อค้าแม่ค้ามันเป็นอาชีพที่แบบมันเหมือนดอยขึ้นลงขึ้นลงมันจะมีอย่างนี้เลยเว้ยเราต้องแข่งขันกับทั้งตลาดแข่งขันกับทั้งตัวเองแข่งขันกับทั้งสินค้าอะไรอย่างเงี้ยยิ่งมีออนไลน์เข้ามาใหม่นะมัน แต่ถามว่ายินดีชอบไหมมันก็คือความท้าทายนะทุกคนยินดียังรู้สึกว่ายังไม่อยากละจากตรงเนี้ยอืม
อยากทำให้มันสำเร็จก่อน
เออใช่มัน
อย่างเงี้ย เพื่อที่แบบว่าเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยเราก็ชนะมันได้อะไรเงี้ยต่อให้ล้มอีกแบบร้อยร้อยรอบอะไรเงี้ย
อุ๊ยมันล้มจริงมึงมันล้มจริง
มันล้มจริงนะทุกคนเข้าใจ
แต่จุดนี้เราไม่ได้สำเร็จไงเราพูดไม่ได้ไงเราก็กำลังกระอึกกระอึกตรงเนี้ยก็คือเงินจากเงินเก็บของเราเนาะ
เข้าใจ อืม อืม
เย็นดีเป็นคนมีเงินเก็บจากคนที่มีเงินเก็บจะกลายเป็นแบบพอลงทุนลงทุนอย่างเงี้ยมันด้วยสมองที่แบบเราอาจจะแบบ เออเราอาจจะลงทุนผิดลงผิดลงถูกลงผิดลงถูกให้เลือกเพื่อเลือกประสบการณ์มาคือมันลำบากมากจริงๆอย่างตอนเนี้ยเราก็มาลงเราไม่ใช่เรามาลงทุนนะเรามาทำพวก
อย่างน้อยประสบการณ์ อืม
YouTube ทำ TikTok อย่างเงี้ยเหมือน มึงจะเข้าเริ่มเข้าใจกูละพอตอนเนี้ยเพราะจังหวะเนี้ยเหมือนมึงทำทำไปเพื่อแบบผลงานมันแลกกับกับเงินมาจริงๆอ่ะมันเป็นอารมณ์นั้น
ใช่มันเป็น feel แบบว่าอยากแบบอยากดันให้เราไปถึงตรงนั้นแล้วอะ
เออแต่ว่า
มันกลายเป็นเราทำด้วยกันคือถ้าเราได้เราก็จะได้ด้วยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้เป็น feel
ได้ แต่ว่าผลลัพธ์มันต่างกันนะมึงอย่างมึงอ่ะไปทำข้ามเวลาจบใช่ไหมอืมแต่อย่างเนี้ยเราทำข้ามเวลาก็แล้วเรายังไม่ได้แต่ถามว่าคือความได้ก็ต่างกันอย่างนั้นอ่ะมึงทำข้ามเวลามึงทำมากเท่าไหร่มึงก็ได้แค่นั้นแต่อย่างตรงเนี้ยถ้าเราทำมากเราอาจจะได้มากหรืออาจจะไม่ได้เลยมันเป็น
อืม อืม
part อย่างนี้อืมทุกคนคือตอนเนี้ยเราสองคนก็ยังแบบต่อสู้มันต่อไปเนาะแม่เนาะหรือว่าใครสนใจที่จะเป็นสปอนเซอร์หรือคอยสนับสนุนพวกเรานะคะก็มาสนับสนุนได้เนาะแม่เนาะอ่ะยี่สิบนาทีกว่าแล้วจะยี่สิบนาทีแล้วโอเคนะคะกินข้าวอิ่มแล้วเราก็ขอ
อืม จบการนำเสนอห้าไม่ใช่จบการพูดคุยกันแต่เพียงเท่านี้นะคะทุกคนค่ะยังไงก็
ใช่
ฝากเราสองคนไว้ด้วยนะคะใครที่เข้ามาดูแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยก็ได้นะคะขอบพระคุณมากๆในทุกๆการติดตามทุกๆของขวัญทุกๆแบบ
ใช่ ใช่
ทุกๆคนดู
คลิปนี้ คลิปนี้อยากจะพูดกับตัวเองในวันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่สิบสามเดือนมีนาพศสองพัน
วันที่สำเร็จค่อยกลับมาดูเถอะ
วันที่สองพันเอ้ยไม่ใช่สองพันสองพันเอ้ยหกเจ็ดอะปีหกเจ็ดตอน
สองพันยี่สิบสี่
เออสองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่
วันที่มันยังไม่รู้เลยทุกคน
<laughs> โอเคไว้กลับมาดูกันนะคะบ๊ายบาย